สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แนนซี่จ้วดจ้าด มากินข้าวกับต้มน่องควายค่ะ ต้มน่องควายแซ่บๆ ต้มน่องควายจ้า มาเด้อ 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 พี่น้องเด้อ ควายออกลูกเมื่อวานเนี่ยได้ตัวเมีย มากับติ๊บข้าว ได้ตัวเมียจ้า ชื่อน้องนาบี น้องนาบีเป็นน้องสาวของน้องเนเน่ ติ๊บข้าวต้ม ติ๊บข้าวใหญ่ๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งคำข้าว อันนี้ข้าวใหม่จ้า ข้าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ หอม เขาบ่ให้จ้ำนะคะพี่น้อง ซิมก่อน <coughs> ฮ้อน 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 ไข่สายใหญ่ๆ พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ฮากกล้วย ครับ อันนี้ควายเลี้ยงเองนะคะ ไม่ได้ซื้อมาแต่อย่างใด ต้มน่อง ต้มน่อง ฮ้อน ร้อนง่วง หอมข้าวใหม่พี่น้อง ใครอยากเข้ามากับน้องควายมาเด้อ อ้ำเขา ไข่สา ฮ้อน แซ่บ การอ่อมน่องควาย เฮาต้องเอาผักเอาหยังลง เอาเครื่องลงมาแล้วนะครับพี่น้อง เฮาจะอ่อมน่องควายลง แต่บางคนบ่ได้ มันจะแตก มันมุ่น มันก็จะบ่แซ่บ ไข่สามันก็จะหด มันก็จะบ่แซ่บ เอาส่ำใดส่ำหนึ่งพี่น้อง
ใส่ว่าไข่สามีหมดเลย หมดเลยเขาเอิ้นไข่สา
เห็นบ่ไข่สามันหด ฮอด เริ่มแคลนแล้วพี่น้อง เริ่มแคลนแล้ว กินข้าวก่อน ไข่สาเลย ใกล้แล้วไปกินน้ำกันแล้วพี่น้อง